สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ SAO UDON IN SWISS สิพาพ่อแม่พี่น้องมาปลูกผักสลัดกันค่ะ เป็นการปลูกผักสลัดในกระถางค่ะ เพราะว่าเฮามีพื้นที่จำกัด เฮามีพื้นที่น้อย เฮาบ่มีที่ดิน เฮาบ่มีแปลงดินเป็นของตัวเอง แต่ว่าเฮามีกระถางค่ะพี่น้อง มื้อนี้ SAO UDON IN SWISS สิพาพ่อแม่พี่น้องมาปลูกสลัดในกระถางกันค่ะ ติดตามกันได้ค่ะว่ามื้อนี้มีกี่สายพันธุ์ค่ะ รับรองบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะพี่น้อง ถูกใจกดติดตามช่อง YouTube SAO UDON IN SWISS ได้ค่ะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า มาค่ะ มาซอย SAO UDON IN SWISS ปลูกผักสลัดกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้เบี้ยสลัดของเฮาก็พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นการซื้อเวลานะคะ SAO UDON IN SWISS ก็ไปได้ไปซื้อเบี้ยผักมาจากร้านค่ะ ร้านที่เขาขายอุปกรณ์สำหรับการเกษตรนะคะ พวกพืชผักสวนครัวนะคะ เพื่อเป็นการซื้อเวลา แบบนี้ก็สะดวกสบายดีค่ะพี่น้อง คันผู้ใดบ่อยากเพาะเองด้วยเมล็ด ก็สามารถไปซื้อที่เขาเพาะไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ได้ค่ะ มาค่ะ มาซอยกันค่ะ เฮาสิใส่ดินลงไปเกือบเต็มเด้อค่ะพี่น้อง อย่าใส่เต็มเด้อจ้า ใส่ลงไปเกือบประมาณนี้จ้ะ เห็นปะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่า Sao Udon in Swiss ซื้อผักสลัดอิหยังมาแน่จ้า สำหรับมื้อนี้ Sao Udon in Swiss ได้ไปซื้อมาประมาณ5ชนิดค่ะพี่น้อง เพราะว่ากะบ่ซื้อมาหลายค่ะ แค่นี้กะกินบ่หมดแล้วค่ะพี่น้อง กะสิมีโคนราเบน คักสลัด โรลลี่สลัด แล้วก็เฟงเคลค่ะพี่น้อง กะเป็นผักที่ Sao Udon in Swiss ชอบนะคะ ผู้ใดมักชนิดใดกะเลือกซื้อตามใจชอบได้ค่ะ เขามีให้เลือกหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ Sao Udon in Swiss คิดว่าแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ลอลโล อันนี้ก็อร่อยเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดสลัดค่ะ จิ้มน้ำพริก กินกับส้มตำก็อร่อยค่ะ สายพันธุ์นี้ค่ะ ลอลโล โคลราเบน ที่เอิ้นว่าคะน้าหัวนะคะพี่น้อง หัวกลมๆนะจ้า ใส่ตำแทนมะละกอกะดีค่ะพี่น้อง มีรสชาติอร่อยค่ะ เมื่อเฮามาเฮ็ดเป็นสลัดเป็นส้มตำจ้า และนี่ก็คือโคนราเบนคือกันค่ะ แต่ว่าสายพันธุ์นี้สิเป็นหัวสีม่วงค่ะ ก่อนหน้านี้สิเป็นหัวสีขาว สำว่าโคนราเบนอันนี้มันสิเป็นสีม่วงค่ะ เห็นบ่จ้า เฟงเคล กะอันนี้ก็สิเป็นลักษณะของการเป็นหัวคือกันเด้อค่ะพี่น้อง หัวสีขาวๆค่ะ อันนี้ก็มีคุณประโยชน์หลายค่ะพี่น้อง กะถือได้ว่าเป็นพืชที่เข้าข่ายสมุนไพรคือกันค่ะ เฟงเคล คลักสลัด กะรอติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะ พอเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วสิมีหน้าตาเป็นแบบใดจ้า ประมาณนี้เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เฟนเคล ผ่านไปแล้วค่ะ ต่อไปก็สิเป็นโคนราเบน เรียบร้อยจ้า เห็นบ่ค่ะ ลักษณะรากตึมเลยค่ะ นี่ไปซื้อเขามาเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะต้องซื้อเวลาค่ะ เดี๋ยวเฮาสิบ่ทันการเพาะปลูกค่ะ อันนี้เป็นเดือนของการเพาะปลูกโคนราเบนสีขาว โคนราเบนสีม่วงค่ะ เขาสิเริ่มเพาะเมล็ดกันตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะพี่น้อง ก็สิเจริญเติบโตมาประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่คะ ต่อไปก็เป็นคลักสลัดจ้า สิเป็นแบบนี้นะจ้า เฮากดที่ก้นมันจ้ะ แล้วก็สิเอาออกมาได้จ้ะ เห็นฮากบ่จ้า ฮากของมันจ้า ฮากจ้า ฮาก ต่อไปก็สิเป็นลอลโล เห็นบ่คะ ลักษณะฮากของเพิ่นค่ะ คันเฮาไปซื้อที่เขาเพาะมาแล้ว มันก็จะทุ่นเวลาเนาะค่ะเนาะ คันสำหรับคนที่บ่มีเวลาเด้อค่ะ Sao Udon in Swiss กะว่าสิเพาะเองคือกันค่ะ แต่ว่า กะย้านบ่ทันกินค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องไปซื้อเวลาค่ะ เห็นบ่ค่ะ สวยงามค่ะ กะสิบ่ปลูกให้เบิ่งให้หมดเด้อจ้า เพื่อความรวดเร็วค่ะ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเฮากะปลูกผักเก่งกันอยู่แล้วค่ะ เรียบร้อยจ้า แค่นี้สวนของ Sao Udon in Swiss กะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยค่ะ แทนแทน เรียบร้อยจ้า เป็นยังไงคะ ทำสวนแบบ Sao Udon in Swiss ก็สิเป็นสไตล์ง่ายๆแบบนี้แหละพี่น้อง บ่ยุ่งบ่ยากจ้า ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Sao Udon in Swiss แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ติดตามกันตอนต่อไปเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า